และโดยสภาพอากาศที่ร้อนจัดเป็นอย่างมากในเดือนเมษายนนี้นะคะส่งผลให้อุณหภูมิเนี่ยแตะถึง สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียสต่อเนื่องค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยออกมานะว่ามี ยี่สิบสอง แห่งที่ทำลายสถิติอุณหภูมิสูงสุดของตัวเองค่ะเมื่อเทียบกับในอดีตแต่ยังไม่ทุบสถิติร้อนสุดในรอบ เจ็ดสิบสอง ปีที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเคยบันทึกเอาไว้นะคะสถิติเนี่ยบันทึกเอาไว้ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และอำเภอเมืองตากเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหมันก็ร้อนร้อนแทบจะแตะอุณหภูมิสูงสุดที่เคยบันทึกเอาไว้เลยนะคะ เขาบอกว่าปีนี้เป็นการร้อนส่งสัญญาณปีหน้าเผาจริงเหมือนยังไงปีนี้เผาหลอกปีหน้าเผาจริงอย่างนี้นะแต่มันร้อนมากแล้วค่ะท่านผู้ชมโดยนายสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกรมอุตุนิยมวิทยาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อออนไลน์แบบนี้นะคะว่า ตัวเลขอุณหภูมิของเดือนเมษายนนี้จนถึงปลายเดือนเมษายน อากาศร้อนอบอ้าวอย่างเห็นได้ชัดคนส่วนใหญ่สัมผัสกับอากาศที่ร้อนจัดอบอ้าวแบบแบบยังไม่แผ่วร้อนจริงๆแบบนี้หลายจังหวัดนะคะรวมทั้งกรุงเทพมหานครอุณหภูมิแตะไปที่ สี่สิบ องศาค่ะบางวันอย่างจังหวัดลำปางเนี่ยแตะไปถึง สี่สิบสี่จุดสอง องศา บางจังหวัดของภาคใต้ สี่สิบ องศา บางวันอาจจะผิดปกติที่ผิดปกติไม่ใช่ร้อนผิดปกตินะคะ ร้อนไม่ถึง สี่สิบ องศาก็คือ สามสิบเก้า องศาแสดงว่าปกติยืนพื้นประมาณ สี่สิบ องศานะอ๋อซึ่งขณะนี้เนี่ยยืนยันเลยค่ะว่าความร้อนที่ไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความร้อนปกคลุมในช่วงฤดูร้อน
สี่สิบ
ซึ่งหากนำเกณฑ์คลื่นความร้อนต้องมีอุณหภูมิพุ่งพรวด ห้าถึงแปด องศาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ ห้า องศาแต่การที่คนสัมผัสได้เพราะ อากาศเนี่ยมันร้อนตั้งแต่เช้ายันค่ำมันร้อนทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมคำว่าร้อนยันค่ำเนี่ย
อืม ร้อนตลอด กลางคืนก็ร้อน
ร้อนตลอดเออร้อนตลอดเลยนะคะก็คือสัมผัสได้เลยล่ะค่ะ โดยส่วนที่ว่าจะมีโอกาสทุบสถิติร้อนสุดของไทยที่เคยบันทึกเอาไว้ก็คือ สี่สิบสี่จุดหก องศาไหมเนี่ยนะคะ ต้องจับตาดูอยู่ก่อนนะว่าจะร้อนทะลุสถิติหรือเปล่าจับตาอุณหภูมิสามวันนับจากนี้ค่ะก็คือ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็หนึ่งพฤษภาคมนี้จับตาดูเลยว่าถ้าอุณหภูมิยังแตะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสอง องศาก็อาจยังไม่ทุบสถิติค่ะ
อืม
ส่วนท่านผอ.ท่านก็ยังบอกอีกนะคะว่าในส่วนฤดูฝนปีนี้เนื่องจากปีนี้ร้อนจัดร้อนลากยาวร้อนเหลือเกินก็คาดว่ากรมอุตุนิยมวิทยาอาจจะประกาศเข้าสู่ช่วงฤดูฝนล่าช้าไปเป็นปลายสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมและฝนจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งเป ปอร์เซ็นต์ ดังนั้นกว่าจะมีฝนหนักฝนตกหนักมันเติมน้ำในเขื่อนใหญ่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ขณะที่อากาศที่แปรปรวนร้อนจัดแล้วก็ยังมีลานีญากำลังอ่อนคาดว่าทำให้สภาพอากาศบ้านเราตอนนี้โอ้โหมันเสี่ยงความแปรปรวนสูงมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็คือร้อนจัดตั้งแต่เช้ายัน